แบบรายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่หนึ่ง นางปณิสราป้องปาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสะอาด ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา ศรีบุญเรือง ห้า สรุปผลการปฏิบัติงาน โรงเรียนกายภาพดี มีคุณภาพสูง มิติที่หนึ่ง ด้านการพัฒนาองค์กร องค์ประกอบที่หนึ่ง ภูมิทัศน์ภายในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโนนสะอาด ได้ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน เพื่อเอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ดังนี้ หนึ่ง สภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน มีรั้วรอบบริเวณโรงเรียน มีการตกแต่ง สะอาด ปลอดภัย มีป้ายชื่อตามบริเวณทั้งภายในและรอบนอกโรงเรียน มีป้ายจราจร ป้ายบอกทิศทาง ป้ายประชาสัมพันธ์ บริเวณอาคารต่างๆ มีความแข็งแรง มั่นคง สะอาด และสวยงาม สภาพแวดล้อมภายในห้องเรียน มีอุปกรณ์การเรียนที่แข็งแรง เหมาะสมกับการจัดการเรียนรู้ มีสื่อเทคโนโลยี วัสดุ อุปกรณ์ เพียงพอเหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ องค์ประกอบที่สอง โรงเรียนบ้านโนนสะอาด มีแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน ที่ช่วยสนับสนุน ส่งเสริมให้ผู้เรียนใฝ่เรียน ใฝ่รู้ แสวงหาความรู้และเรียนรู้ด้วยตนเองตามอัธยาศัย เช่น ห้องพยาบาล ลานกิจกรรม สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน สวนผักไฮโดรโปนิกส์ ห้องสมุด และยังมีบริเวณใกล้เคียง ที่มีแหล่งเรียนรู้นอกโรงเรียน เช่น วัดศรีสำราญ แหล่งเรียนรู้การปลูกผักหวานป่า องค์ประกอบที่สาม ความปลอดภัย โรงเรียนบ้านโนนสะอาด มีการดำเนินงานตามมาตรการแนวทางหรือกิจการ ที่มุ่งเพื่อสร้างความปลอดภัยทางร่างกายและจิตใจ ให้แก่ผู้เรียน เช่น นโยบายแผนเผชิญเหตุ หรือวิธีการควบคุมกำกับดูแล ให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง การเฝ้าระวัง ความปลอดภัยภายในโรงเรียน มีระบบตัดไฟฟ้า การจัดระบบป้ายเตือนเพื่อความปลอดภัยในโรงเรียน เช่น ป้ายจราจร ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน การเฝ้าระวัง การช่วยเหลือและคุ้มครองผู้เรียน ให้ปลอดภัยจากอันตรายด้านบุคคล ตลอดจนการสร้างหลักสูตรความปลอดภัย และการมีสังคมที่เป็นกัลยาณมิตร มิติที่สอง ด้านการพัฒนาผู้เรียน ด้านคุณภาพผู้เรียน หนึ่ง ส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นคนมีจิตใจดี มีความรับผิดชอบต่อตนเอง ต่อโรงเรียน ต่อครอบครัว และชุมชน รวมถึงการมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก สิบเอ็ด สอง ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนมีปัญญาดี มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูง มีสมรรถนะตามหลักสูตร มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีพหุปัญญา และสามารถดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สาม ส่งเสริมผู้เรียนให้มีสุขภาพดี มีพัฒนาการตามวัย มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความร่าเริง ห่างไกลยาเสพติด และดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข
เพราะว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์เป็นเพลิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
ไปไปไปเขาถ่ายอยู่พุ่นนะ ไปไหมคะ
มาเบิ่งไก่เด้อ มาเบิ่งไก่ เด็กน้อยมาเบิ่งไก่เร็ว
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
ด้านการจัดกระบวนการเรียนรู้ มีการจัดทำหลักสูตร และพัฒนาหลักสูตร เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข มีศักยภาพในการศึกษาต่อ และประกอบอาชีพตามมาตรฐาน ตัวชี้วัด สมรรถนะสำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรสถานศึกษา ด้วยวิธีการ รูปแบบที่หลากหลาย และเหมาะสม ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านโนนสะอาด ได้ดำเนินการด้านการบริหารจัดการ ตามแผนงานโครงสร้างการบริหารงานในโรงเรียนสี่ฝ่ายได้แก่ การบริหารงานวิชาการ การบริหารงานงบประมาณ ที่ผ่านการประเมินการตรวจสอบภายใน อยู่ในระดับดี การบริหารงานบุคคล และการบริหารงานทั่วไป ผลจากการดำเนินงานการขับเคลื่อนการดำเนินงานโรงเรียนกายภาพดี มีคุณภาพสูง ทำให้เกิดผลการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง สิ่งแวดล้อมดี ซึ่งสอดคล้องกับ พี เอ ด้านเสริมสร้างสถานศึกษาสร้างอัตลักษณ์ เน้นซอฟต์พาวเวอร์ สอง สังคมดี ซึ่งสอดคล้องกับ พี เอ ด้านนโยบายเร่งด่วนและจุดเน้นของสพท.
สาม เศรษฐกิจดี ซึ่งสอดคล้องกับ พี เอ ด้านกรอบแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายการขยายสู่การปฏิบัติของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง มิติที่สาม ด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการประสานงานและการบริหารงานในหน้าที่ต่างๆ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการวางแผน การบริหารทรัพยากรบุคคล และการดำเนินงานด้วยกระบวนการที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนและบุคลากรได้พัฒนาทุกด้าน จนบรรลุตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตร และเกิดผลสำเร็จจนได้รับรางวัลที่หลากหลาย เช่น โรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับดาวดวงที่สาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลผู้บริหารยอดเพชรดี ศรีสพป หนองบัวลำภูเขตหนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านโนนสะอาด ได้เป็นตัวแทนระดับศูนย์เครือข่ายทั้งหมด เจ็ด รายการ และมีผลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา หนองบัวลำภูเขตหนึ่ง ได้ระดับเหรียญทองชนะเลิศ หนึ่ง รายการ เหรียญทองรองชนะเลิศ หนึ่ง รายการ เหรียญทอง สาม รายการ เหรียญเงิน หนึ่ง รายการ และเหรียญทองแดง หนึ่ง รายการ มิติที่สี่ ด้านการพัฒนางาน มีการจัดระบบการบริหารและพัฒนาองค์กร มีงานเทคโนโลยีสารสนเทศ มีการดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม มีการส่งเสริมการประสานงาน การจัดการศึกษาในระบบ นอกระบบ และตามอัธยาศัย การประสานงานกับราชการ กับเขตพื้นที่การศึกษา และหน่วยงานอื่นๆ